ครับเดี๋ยวจะมากินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งกันพี่น้อง หิวหลายมื้อเนี่ย ใส่พริกลงไปแล้ว น้ำตาลทำไมวันนี้ไม่ใส่ถั่ววันนี้ใส่น้ำตาล น้ำตาลเอา ตาลน้ำปลา เปรี้ยว ที่เราก็ซื้อมาเป็นถุงแพ็คแพ็คใหญ่ๆอย่างเงี้ยใหญ่อย่างเงี้ย ตรารสดีตาอะไรวะ ตาอะไรช่างนะ เดี๋ยวฉันจะไปเลย ชอบเปรี้ยวๆแต่สองพี่น้อง โอ้ โห โอ้ถั่วเตะละ งอกใส่อะไรไปน้องเปียหมดอะ แซ่บ ขากล้องมันต่ำพี่น้องขาต่ำมันนั่นหน่อย สุดยอดเลย รอไปดูพี่น้อง ปรุงก่อนปรุงก่อนแป๊บนึง แซ่บไปแซ่บลูกพี่น้องก็อยากก็หิวอ่ะพี่น้องหิวอ่ะ สูตรมั่วเลยแหละมั่วเลย สูตรมั่วแต่อร่อยใส่นี่เออถ้าบะหมี่แห้งต้องใส่ถั่วด้วย ถั่วไม่ใจนะพี่น้องนะเพราะว่ามันเป็นเล็กก็ มันมันมันเกินไป เค็มเจียว เค็มเจียวไอ้บ่าวใส่หลายหน่อย จริงเราต้องใส่ซีอิ๊วด้วยแต่ผมไม่ใส่ เพราะรสชาติมันโอเคแล้ว คือ ไอ้บ่าวซื้อถุงออกมา อากาศมันร้อนเยอะไปเห็นไหมอากาศร้อนเยอะมันมัน มันร้อนอ่ะมันร้อนอ่ะมันก็ทำให้ ถั่วงอกเสียไม่กิน คุณแล้วจะท้องเสีย เรารู้กันว่าท้องเสีย ไอ้บะหมี่หรือบะหมี่แห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งอะไรแห้งเนี่ยครับพี่น้องทำง่ายๆพี่น้อง เพราะมันไม่ได้ใช้อะไรเลย นะเพราะเรามีเครื่องครบสูตรพอแล้ว มันไม่เกี่ยวน้ำซุปน้ำซุปหรอก ใส่นี่ก็ได้นะพี่น้องใส่อะไรวะซอสหอยก็ได้นะก็สุดยอดก็ได้ รสชาติจะแซ่บ หรือว่ารสชาติมันจะอร่อยอย่างยิ่ง นะ ไอ้บ่าวหิวไอ้บ่าวก็เลยซัดตลอด มื้อนี้ไอ้บ่าวซัดสองเบิ้ลสามเบิ้ลเลยวันนี้ ชิมกันแซ่บบ่ อืม โอ้ มันสมหน่อยพี่น้อง สมสมหน่อย ไม่ใช่มันพอดีแหละแต่ผมเป็นผมผมเป็นคน ผมเป็นคนชอบกินเปรี้ยว ใส่อยู่ ผมชอบกินเปรี้ยวแล้วต้องใส่ขอเปรี้ยวดี เมื่อซื้อเราซื้อมันแพ็คน้องแพ็คเป็นแพ็ค แพ็คใหญ่กินนู่นน่ะกินเบื่อพี่น้อง ก็ คนไตหน่อย น้ำไปดีเพื่อพิชิตความอร่อยเนาะ โอ้ ยอด ไอ้บ่าวจะกินเฉยๆเพราะแล้วไอ้บ่าวกินข้าวอยู่เพราะว่าไอ้บ่าวเป็นคนกินเยอะ แต่ต้องลดแบบ ไอ้บ่าวเป็นคนที่ว่าหุ่น ไม่ไม่ชอบอ้วนนะพี่น้องเพราะไม่ง่ายไม่ชอบอ้วนชอบชอบหุ่นสวยๆงามพอดีพอดี ว่าสั้น ผู้หญิงผู้ชายนะบัดนี้ อืม ยอดแซ่บ แซ่บจริงพี่น้อง ว้าว นุ่ม ยอด ปรากฏว่าไอ้บ่าวเป็นคนชอบกินสมุนไพร ผักอะไรชอบกิน ชอบมากๆด้วย สดๆจากงา เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้บ่าวว่าจะต้มปลาทูเนี่ย ไม่รู้ได้ต้มไหม ช่วงนี้ปลาทูตัวใหญ่ไม่มีพี่น้องหน้าหน้าแรง ตัวเล็ก เดี๋ยวหลายสูตรไอ้ไอ้ไอ้บ่าวจะเทได้เบิ้งให้พี่น้องนะเพราะว่า บางทีไอ้บ่าวต้องทดลองก่อน อย่างผักพวกเนี้ยไอ้บ่าวซื้อมาเป็นเป็นมัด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 ละห้าบาทสิบบาท งอกโอ้หลายอย่าง มาว่ามันใช่ไหม แล้วทำแล้วมันแซ่บเหมือนเขาไหมหรือว่ามันจะเปิดขายได้ไหมประมาณนี้ แต่อาหารทุกอย่าง อาหารทุกอย่างถ้าเราแซ่บมันพี่น้องมันก็คือแซ่บเนี่ย แต่ที่แรกก็ไม่ใช่ว่าเอารสชาติปากเราเดียวต้องไปดูปากคนอื่นด้วยเวลาเราไป ไปทัศนาจรไปเที่ยวอะไรเนี่ยเราไปกินดูโอ้นี่ร้านนี้สุดยอดแซ่บๆ บางคนบอกว่าร้านนี้แซ่บบางคนกินจืดกินเค็มกินหวานพอดีกินเผ็ดกินเปรี้ยวโอ้หลายอย่าง แต่ส่วนมากเลยคนเราจะชอบกินรสหนักหนัก คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยรสหนัก เบาน้อย อืม เป็นไรน้องนี่ เข้าบ้านบ่ ไม่ใช่เขาเข้าบ้านจริงบ่นี่ ดังเลย ยอดแซ่บ อร่อยเยอะพี่น้องอร่อยจริงๆ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ถ้าเป็นน้ำซุปแบบนี้นะ ก๋วยเตี๋ยวชาสีเนี่ย โคตรง่ายเลยพี่น้อง แต่ยัง เราแต่เราไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างไง เนี่ย แล้ว คือการชิมการชิมเนาะพี่น้องเนาะ เราเช็คเดี๋ยวแห้ง เดี๋ยวน้ำ ทดน้ำซุปก่อนว่ามันเป็นยังไงมันที่แห้งเป็นยังไง เดี๋ยวทำให้ดู ตอนนี้ดูกินก่อน ผมว่ามันง่ายมาก คือถ้าไปกินกับบ่าวโคราชจะรู้เลยว่า คือถ้าเราเป็นนักชิมหรือนักกินเนี่ยพี่น้องเราชิมปั๊บ คนที่เป็น เป็นพ่อครัวหรือเป็นเชฟเนี่ย ชิมเขารู้เลยว่า มีอะไรบ้างประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ไม่ใช่เต็มร้อยนะใกล้เคียงแต่ว่าเขาก็ทำได้ใกล้เคียงกันแหละ แต่ตอนนี้ ท้าสี่เบญเจ้าเนี่ยเขาเปิดแฟรนไชส์เยอะนะไปเยอะ เขามีรถเข็นเอ้มีรถเข็นให้ไง ก็ ตรงนี้ยังไม่มีโอกาสไปกินมันเป็นนะเพราะว่า บึงกาฬไม่อยู่ตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวโอเคหมดแล้วเนี่ย นะ แล้วค่อยคุยกันรอบหน้าคอยคุยคอยคุยกันรอบหน้าก็ไอ้บอกว่าเราพูดเร็วๆ อืม ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับชมคลิปสวัสดีครับ